ทรงในสาวกศาสดา รับปฏิบัติมา แด่องค์สมเด็จพระควัน เห็นแจ้งจตุสัจเสพบัน รู้ทางที่อัน ระงับระดับทุกภัย โดยเสด็จพระผู้ตัดใจ ปัญญาผ่องใส สะอาดและปราดมัวมอง เห็นห่างทางข้าศึกปอง ก็มีคำพอง ด้วยกายและวาจาใจ เป็นเนื้อนาบุญอันไพศาลแด่โลกไก และเกิดพิบูลพูนพ้น ทรงยาเอารถทศพล มีคุณอานนท์ อเนกจะนับเหลือตา ข้าขอนกหมู่พัสลา พกทรงคุณา นุคุณประดุจลำพัน ด้วยเดชคุณค่าอภิวัน พระไตรรัตน์อัน อุดมดิเรกนิรสัย จงช่วยขจัดโพยภัย อันตรายใดๆจงดับและกลับเสื่อมสูญ
นน่ะ